เวลาลงเราก็จะลงข้างใต้ ปากมันจะดูมีมิติมากขึ้นนะทุกคน อ่ะ เป็นสีแดงมากขึ้นนะเห็นไหมจุยส์ขึ้นมา เราก็ใส่อัดไปเลยค่ะ อนาสเซียอีกแล้วนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเป็นลิปที่หนูนาอยากได้มานานมาก มันเป็นรุ่นลิป Velvet นะ หนูนาไป swatch ที่ Sephora ทุกสีเนี่ยแทบจะเป็นโทนที่แบบนัวนัวๆไปทางคน warm tone ซะส่วนใหญ่นะคะ ส่วนสีนี้ที่นาเลือกมานะคะก็คือ Peachy Nude ซึ่งหนูนาลองแล้วนะ มันเป็นนูดที่ไม่ได้ป่วย เป็นนูดที่ติดความส้มมานิดนึงนะคะ ซึ่งจริงๆ หนูนาเป็นผู้หญิงที่ชอบความเป็นสีส้มอิฐมาก มันมีความนูดแต่มีติ่งส้ม ทุกคนหัวแปรงนางแบบมันจะวิงมากเลยอะมันมีความ velvet ที่เป็นทางมูสมากกว่า เนื้อแห้งเลย anyway คือสีสวย เราจะมาลองกันที่ปากนะคะ สีเนี้ยหนูนาว่าแบบเบลอขอบปากได้สวยมาก ใครที่เป็นสายแบบไปทางสายฝออะนาว่าแบบใช่เลยทุกคนประมาณนี้นะ แต่ถ้าเกิดใครที่มี lip liner นะ ออกสีแดงๆหรือน้ำตาลเลยนะ ทาลงข้างใต้กับข้างบนนิดนึงเพื่อเพิ่ม volume อันนี้มันจะดูแบบเบิร์นๆเกินไป พยายามที่จะหาสีที่มันประมาณเดียวกันแต่ว่าเข้มกว่านะคะ อันนี้เป็น lip liner ของ Melinda เบอร์ 05 นะคะ Almond Brownie เวลาลงเราก็จะลงข้างใต้ ปากมันจะดูมีมิติมากขึ้นนะทุกคน ข้างบนก็เหมือนกัน ใครมีสีอะไรก็ลงได้เลยนะ เป็นสีแบบไปทางเดียวกัน คนอันนี้ก็คือนูดสายฝอเนอะแต่เนี่ยหนูนาไปหา lip liner สีแดงมาให้นะคะ จะมาลองทำให้ทุกคนดูว่าถ้าหนูนาทำแบบเมื่อกี้แต่เปลี่ยนจากสีที่แบบเป็นโทนเดียวกันเนอะให้มัน pop up มากขึ้น อ่ะเป็นสีแดงมากขึ้นนะเห็นไหม เห็นไหมทุกคนมันก็จะแบบ pop up มากขึ้นมันจะไม่จืด หรือถ้าเกิดใครเป็นสายเกาหลีนะคะ จะทาเป็น tint gloss ให้ดู นี่เป็น tint ของ Benefit นะคะ ก็จะมีความเป็น tint ด้วยแล้วก็มีความเป็น gloss หน่อยนึงนะคะ มันก็จะมีความ juice ขึ้นมา อย่างนี้มันก็จะได้ความแบบเกาหลีขึ้นมานิดนึง แต่ถ้าจะให้ฉ่ำอีก step หนึ่งเอา gloss มา นี่จาก Romance ที่หนูนาเพิ่งจะรีวิวไปนะคะ เราก็ใส่อัดไปเลยค่ะ มันก็จะได้ความ gloss ที่แบบมี base เป็นความนูดที่ถูกต้องทุกคน พอนูดมันถูกต้องแล้วว่าเวลาเราจะแต่งเติมอะไรเข้าไปเนาะมันก็จะสวยค่ะ ลองไปเล่นดูนะ